สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family นะคะ ดูเด็กน้อยเล่นคนเดียวนะคะ เล่นคนเดียวครับ โอ้โหเล่นคนเดียวเหรอครับ วาเลนไทน์เล่นคนเดียวเหรอลูก โอ้เล่นคนเดียว ดูหน้าตาค่ะมอมแมมมาก โอ้โห โอ้โห ดูเจ้ามีทอง โอ้จะทักทายเจ้ามีทองนะ ดูเจ้ามีทอง วาวาบอกว่ามีทองมาเล่นกับพี่ไหม มีทองบอกว่าเล่นด้วย ดูค่ะนอนอยู่เฉย มาเล่นด้วยกันมา มาเล่นกับพี่มาเร็ว มาเล่นกับพี่ เล่นคนเดียวเล่นไปเล่นมานะ แล้วก็นอนเล่นนะ ดูที่นอน ทำไม จะดึงโซ่ทำไมล่ะลูก โอ้โอ้อยากไปเที่ยว อยากไปเที่ยว หนูอยากไปเที่ยวป่าแล้ว หนูอยากไปเที่ยวป่าแล้วครับ ดู ไปไม่ได้แล้วป่าหนูท่วมหมดแล้ว ดูค่ะ ดูค่ะ หนูอยากออก หนูอยากไป มาถอดโซ่ให้หน่อย มาถอดโซ่ให้หนูหน่อยสิ โอ้โหดูแต่ละท่าแต่ละทาง เจ้ามีทองบอกว่า เดี๋ยวจะไปเล่นด้วยนะ เจ้ามีทองบอกว่าเดี๋ยวจะไปเล่นด้วยนะ มีทอง มีทองไปเล่นกับพี่วาไหม ดูพี่วาเล่นคนเดียวเลย ก็มีเพื่อนกันกับแม่ เนาะวาวา ดูค่ะ ดูค่ะ หนูเล่นคนเดียวนะครับแม่หนูเล่นคนเดียว คุณแม่นาลุงจ๋า แม่นาลุง เหมียวเอ้ยเหมียวหลบ แม่นาลุง เดี๋ยวจะเอาหญ้าให้ก่อน แม่ลุงบอกว่าขอหญ้าหน่อย นี่เดี๋ยวเอาหญ้าให้ เดี๋ยวเอาหญ้าให้ จะมีทองดู มีทองมาแล้ว มีทองมา มาเร็ว มาเร็ว อร่อยไหม ฮะ คุณแม่อร่อยไหม ดูจะดึงไปเหยียบทำไมนั่นนะ ดึงไปเหยียบทำไม หืม น้องวาก็กินคนเดียวเอาดูจะไปเอาของลูกแล้วนะทีนี้ โอ้ยของตัวเองก็อยู่เยอะแยะ ไปเอาของลูกทำไม ฮะคุณแม่เอ้ยดู หอบของลูกมาหมดเลย เอา อะไรเอาให้เยอะแล้วนั่นน่ะ กินให้หมดก่อนค่อยเอาใหม่ อยู่นี้พ่อพลผูกโซ่ให้คุณแม่ยาวมากเลย เดินได้ ยาว น้องวาก็ผูกโซ่ให้ยาวเหมือนกันนะคะ เดินได้อ้อมเลย เพราะว่าไม่ได้เดิน ไปเที่ยวป่าเนาะ อยู่ในโรงช้างก็ผูกโซ่ยาวๆให้เดินได้ เอาจะเดินอะไรเทคุณแม่นี่ ฮะจะเดินอะไรเท ก็กินไปวันนั้นน่ะย่าน่ะ ฮะ เดินอ้อมอยู่ที่นี่ เดินคออะไร คออะไรอีก จะเอาอะไรอีก ฮะจะเอาอะไรอีก เอาอะไรคุณแม่ขออะไร ขออะไรย่าก็เอาให้แล้วนั่นทำไมไม่กิน เอา คุณแม่จะกินหญ้าหรือจะทำอะไรคุณแม่เอ้ย อยากได้สับปะรดค่ะ คุณแม่บอกว่าอยากกินสับปะรด นี่นะคะ สับปะรด สับปะรดก็เหลือแค่นี้ค่ะ นี่ก็หญ้าเนเปียนะคะ ที่ไหนได้อยากได้สับปะรดนี่เอง คุณแม่ เดี๋ยวเอาไปให้น้องวาสักสองต้น น้องวากินหญ้าหมดแล้วเหรอ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ มีทอง มีทอง มีทองมาเร็ว เดี๋ยวคุณแม่ดาวรุ่งใช้มือตบเอาเด้อ ดูค่ะ ไม่ได้กลัวเลย สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ดูเด็กน้อยกินน่าอร่อยมาก อร่อยครับผม อร่อย